เส้นน้อย130อันนี้เส้นใหญ่120
มันก็ง่ายเลยเส้นใหญ่เวลาเขาน้ำเกลือมันจังบ่ยาก
เออแม่น
เวลาอันซักยาบำรุง คอยลงไปซักโล3-4เทื่อแท่งโอ้ยจนหลา
แล้วหมอโซ่สิลงเท
สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุคน
เราสิไปกับเมียแล้วก็
พอกับ เขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
เวลาเลิกสะบ้านเด้อถ่ายคลิปอยู่
เอาก็เว้าเรื่องจริงหมอสิลงเทอีหลี
เฮากับบ่มีไผเป็นโรคเป็นภัยบัดนี้
ถ้าว่าหมอแม่เต้มันก็บ่เพื่อสิได้ซักกับมันเนาะ
หมอที่สว่างเลย
แม่เต้มันก็ซักอยู่
แม่เต้มันก็บ่ค่อยเฮือนเนาะ แล้วก็ไปหาปกติอยู่เมือง
สบายดีพี่น้อง
แล้วก็ซื้อของอยู่สวรรค์อีกเลย
เฮานี่สิไปซื้อของอยู่ไสป้ามาขายนี่
ว่าแต่มีเงินมันก็บ่ดื้อแล้วบ่ขายคือบ่ซื้อเนาะเฮ้ย
บ่แล้วก็มันแพงบัดมาขายแพงกว่าฉันบ่มีลูกค้า
ลูกค้าเนาะ
เออ
หาไป
เฮาต้องหาลูกหาหม่องมันถูกได้
เดี๋ยวคอยอันขี่รถผ่านเนี่ยคอยถามเบิ่งเบิดทุกห่านเปล่า
เนาะลุงแม่น
ห่านเท่าใดน้องถามเท่าใด เดี๋ยว
ตอนมาว่า
เออ หาเลาะถามไปเนี่ย
ที่ซื้อห่านเดียว
แม่น
ก็หับมาเป็นผู้ใดบ่
เออก็นั่นแหละว่าหา
ไปเกียร์ไปซื้อดอกถั่วเบิดในปักสองแล้วก็อยู่กูห้า
ห่านได้ก็ถือไป
เฮาก็เลาะเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
แล้วแบบเอาบ่ละหน่อยค่ะ
อ่า
หน่อยจะฮู้
ถ้าเราหัวอยู่นี่ถือเนาะ
อาจจะไปเอา
กันริ้วอยู่ฮัลโหล
มีตะวัน
อยู่ไหนอีก
ตับหวานพี่น้อง
ตะวันหมู
ตับหวานหมู
โอ้ย
เรา
ก้อยเจียวขม พอดีเอาคำหนึ่ง
บ่ได้ชื่อดีปลอมมาเนาะ เออดีเทียมนะ
คั่วสดๆก็จะกินตับหมู
หวานเนาะ
แซ่บเขาจะเอามันหอม
ก่อนผัดกุ้ยตับหมู
แม่แม่แม่
ข้าวผัดตับมั่วนี่ข้าวตับหวานได้อยู่ค่ะจูบ
ตับงัวแล้วมันจะกินมอง
ตับมั่วน่ะ ตับหมูปิ้งกับบ่กินเห็นอะไรกับบ่กิน
เอาคุณทำไมเราลงเทศนี่จะได้
เนาะ
ตับซักยาบำรุงแล้วมันลงเทศเฮา เอามาซักเดือน
มักของดิบไปได้
ลุง
อย่างเป็นลาบเป็นอย่าง
แต่บ่ได้เนาะ
เป็นไร
เก็บละเศร้า
ปลากระซอยกันหั่นหมูพี่น้อง
สิเฮ็ดหยังลุงอันนี้
เพิ่นสิเฮ็ดไว้เฮ็ดลาบ
เฮ็ดลาบ
โดย
จะเอาไปเห็นยังก็เอาไป
ใส่อันนี้เอากระดิ่งซอยใส่กันใส่กัน
มันโพดบ่
เอาแต่หน้าบ่ใส่นะ
ทอดแล้วเนาะ
โอ้บ่ใส่น้ำเนาะ
ทอดตัวนี้วนทอดอะไรน้ำมันทอดไข่แซ่บเลย
โอ้จืดเนาะลุงน้ำมันมาเนาะ เฮ็ดน้ำมันทอดไข่ปะนี่ โดยใส่ถุงเอามาเลยนี่ เดี๋ยวของเลยนี่
มินกินอยู่สี่หมู
ตอนนั้นมันแห้งเนาะ
สิลาบมื้ออื่นพี่น้องจักโลลุง หมู
5 โล
5โลมันคือหน่อยแท้จ้ะ
เอ้ามันน่ะหัว
มันน่ะก็โล
อยู่ในนะแม่อันนี้ก็ได้
เออ เออ อันนี้2โลครึ่งเนาะ ก็แล้วว่า5โลซำนี้โห
น้อยพอแล้วเนาะ
เออมันก็หน่อยเกินเด้อ อยู่ในน้ำพี่น้องสิเฮ็ดน้ำตกน้ำบ่ปะ
ตับโลหนึ่ง
ฮะ
ตับโลนึง
โลนึงบ่
ตับโลนึง หั่นไว้ลาบมื้ออื่นพี่น้อง มื้ออื่นมาผัดแต่เช้าเด้เนาะเขาเจ้าเฮ็ดแม่นบ่
อยู่ไทยเขาเจ้าใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะทางนอน
แม่น
ตัวนี้ก็ซอยอีกดีว่า
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ซอยลุง
ตับนะซอยหมดโลดแต่ว่า
ซอยเพิ่นบ่ตับนี่
เอาเครื่องนึงมันหลายเด้
เครื่องนึง
ก้อยต่วนเตรียมสิมาขาวกินเพื่อ
อ๋อไปตับ
เครื่องนึงลูกเอ้ย
จุดูลุง
ฮะ
จุดู
จุว่า
โดยให้คำละ5,000 กีบ
คำละ20 บาทซะ
แก้วถ้าสิลอง
สิลองเลย ว่าพอได้ใครจะซื้อ
ร้อย
นั่น
ร้อยไปก้อยแจ่วให้ลุงดู
ตัวจะเสีย5,000ให้ลุงเจ้า
เตรียมมาโลด
สองคำเราก็ได้10,000เราได้ขวดน้อยหนึ่ง
แต่ว่าบ่ได้เงินนะครับกินให้ปลาลุงเบิ่งว่าเป็นรสชาติของตับหมู
มันก็หวานมันก็จะเป็นของตับหวาน
หวานตะวัน
อูตับหวานบ่เนี่ย
มันสดได้เขาจะยุ
นี่ได้
เขาเจ้า อันหั่นบางๆแล้วก็เห็ดแจ่ว พริกย่างลงเลยเดี๋ยวใส่ลาบ
มักตอนใหญ่คือของเฮาหรือของน้อยของบ่ว่า
แบบใส่
นี่ตอนตับ
เอาบางๆหนึ่งเอาใหญ่ลายมันเขา
ใหญ่โพดบ่นี่นะ
ร้อยแก้วไม้ลุงมึงดูลุงสิกินให้ปลาลุง
สั่นก็ลวกให้มันสะดุ้งเนาะ
เออไป ให้ลุงชิมมึงดู
แก้วหวานกว่าเก่าเฮา
เขาเจ้าใส่หมูน้ำตกอยู่ประเทศเขาเจ้าลวกให้มันสะดุ้ง
ตับหวานพี่น้องตับหมู เกิดมาเคยกินแต่ตับงัวตับควาย ตับดิบ อันนี้ตับหมูแต่เห็นเขาเจ้ากินหลายคนอยู่
ขน้อยเคยกินแต่ตับงัว
เตียง
ตับเป็ดตับไก่บ่เคยกินดิบไปเกลือ
ร้อยเนี่ย
ที่
โอ้
กินอกไก่ดิบพะเด้ อกไก่แล้วล้นๆเลยอยู่บนเอิกซอยกินดิบ ซอยกับตาเนาะ
กล้าอายุคันซอยกินหลายมัน
ถ้วยมาใส่
มาแล้วที่อก
โอ้
โอ้
บ่หามกินเด้อหาม
กินดิบนี่กินแต่งัว
ตับหมูก็สิกินก็สิกินรอบ
กินเป็นโตหรอบ่ป่ะ
กินงัวเป็นตัว
กินแต่งัวบ่เลย กินเนื้อก็ว่านี่กินแต่งัวเว้ย น้อยเติ้นเนาะมันแต่ของเขาได้เติ้น เก็บเก็บดูเก็บ
แต่ก็อีเมติ้งใส่100
พูด
หรือกว่า100แล้วบ่เดี๋ยวนี้ดู
กว่าบ่จัก เออ
แต่ของเขามัน200
เออ
หมูอ่อน
กี่100
มีเมนู มีหยังในป้าเมนูเฮานี่
เพิ่นว่ามีลาบหมูแล้วก็
ลาบไก่
ลาบไก่บ่ว่า
ลาบปลา
โดย
สามลาบบ่
สามลาบมีแต่โชคมีแต่ลาบเพิ่นว่า
มีแต่โชคมีแต่ลาบเนาะ
โดย
คันแม่นมีเมนูโชคหมูก็สิเฮ็ดเนาะ
โอ้ย
อันนี้มันเฮ็ดบ่เป็นเด้อโชคหมูนี่มีแต่ลาบหมู
เขาเจ้าก็บ่เฮ็ดออกมาเนาะ
โดย
เมนูใหม่อะนะ
แม่นโชคหมูโชคไก่บ่มีบ่ บ่มีแต่ลาบหมูโอ้ยเสียหาย
น้ำใหญ่เดี๋ยวจะ
อย่า
ผัวไป หลาน
เมนูใหม่นะลุงเนาะ
โดยเขยหล่าเป็นผู้ออกเมนูตัวนี้นะ
เดี๋ยวสักหน่อยจังเฮ็ดเทื่อหน้าก่อน โซกหมู
เนาะ ไผบ่เคยเฮ็ดก็เตรียมเด้อพี่น้องเอ้ย เขยหล่าเพิ่นกำลังคิดเมนูมา
แม่นว่าสิปรุงแบบใด
โดย
มันจังสิแซ่บนะ
ใส่หยังแน่นะ
โดย
เมนูโซกหมู
โซกหมู มันมีแต่ลาบหมู เอาโซกหมูนี่กว่า
ปลาหมึกเลยบ่กล้ากินเลยเนาะ
จักนำลูกข่อย บ่มี
เดี๋ยวต้นเอาเข้าไปนี่ลูก
ได้ตับหมูมันอยู่รสชาติเนาะ
มีแจ่วเพิ่นหวดก่อน
เป็นอะไรลุง
หวาน
ภาษาพุทธเอิ้นเนาะ เป็นอะไร
หวานช่วยเลยบ่
มันเป็นอะไรรสชาติลุง
แซ่บอยู่บ่
มันออกยังมันอยู่เลยเพิ่น
มันยังว่าตับหวาน ถ้ามีแจ่ว มีแจ่วหนึ่งมันจังว่าคล้ายกับลาบนั่นแหละ
ผู้เขาเจ้ากิน เขาเจ้ากินกับน้ำมันงา
คือตับงัว
คือเนาะ โดย ตับงัวมันสิหอมนะ
บ่แซ่บเท่าตับงัวบ่ลุง
โดย ได้เบิ่งมันๆ ตัวนี้บ่แม่นหวานเด้
เออ คือว่าแล้วอันนี้เลี้ยงด้วยหัวอาหารเนาะ
โดย
มันก็สิเป็นรสชาติไปตามหัวอาหาร
วันนี้เจ้าซิมตับหมูตัวนี้แล้วนะ บัดเขาเจ้าเอาอันหมูป่า หมูผู้ดำมาเด้ เจ้าลองซิมดูเบิ่งเด้อบัดนี้ ตัวนั้นสิแซ่บกว่าตัวนี้
โอ้
เออ หมูตัวดำนั่น ตับมันสิหอมนัวตัวนั้น
แสดงว่าสาวซุยเคยกินมาแล้ว
เออ
จังฮู้รสชาติ
เพิ่นเคยมาหมดแล้ว
แม่น เคยลองมาแล้ว
ตับห่านก็ยังกินมาแล้ว
ตับห่านยังเด้อ
ยังบ่
ตับห่านยังเคยกินบ่
เคยกินเทื่อหนึ่ง
ย่านเนาะ
เคยกินบ่ คือจะกินตับฮิปโป เคยกินตับใหญ่
โตมันก็ยังใหญ่แล้วบ่
เบิ่งมันอ้วน เป็นตากินตับใหญ่
ห่านมันเนื้อหนานะ มันออกเป็นเพ่งเป็นเพ่งนะ เป็นชั้นเป็นชั้น
อันฮิปโปนี่
บ่
ห่าน ห่าน บ่มีผู้อยากได้บ่ลุงฮะ
ห่านบ่
โดย ทางบ้านเขาเจ้าจะขายอยู่
เขาขายแพง
โอ้ ตัวละ
ประมาณ 500
เบิดผู้เลยว่าซั่น
เบิดผู้เบิดแม่ มีคู่หนึ่ง
ไข่กะหน่วยละ 25,000
โดย คู่ละพัน
คู่ละพัน
ก็ส่ำเป็ด กันเป็ดใหญ่เนาะ ส่ำเป็ดผู้ใหญ่
โอ้ย พี่แมวมาให้เด้ มีแต่ปลาไผ่ได้ จำได้อยู่ว่า
ข้อยก็เคยกินเทื่อหนึ่งอยู่กรุงเทพฯ แซ่บเด้
มันแบบว่าเป็นมันอันนั้นเด้
แซ่บ
อันนั้นเด้ เป็นแบบอันเป็นชั้นเป็นชั้นอันหนาๆ น่ะ คือเนื้อควายนี่
เคยกินค่ะ คันไก่ดำ ไก่ดำ ไก่ดูกดำน่ะเคยได้กินอยู่
ไก่ภูพานมันกรอบ
ราคาแพงเลยไก่ดำ
เคยกินอยู่
ไก่หายากเนาะ
โดย
ไก่ดำกระดูกดำ น้ำดำ
น้ำกระดำบ่ได้เนี่ย
แม่น น้ำต้มกระดำ
ป๊าด เป็นยาดีบ่จักเนาะ
มันก็แซ่บอยู่ มันก็
ช่วยกันเฮ็ดอาหารพี่น้อง
เช้าสามแลงสี่พี่น้องเอ้ย ยาชูกำลัง
ชูกำลังเนาะ
เอ้า แต่เก่าคนจีนมักนี่มันอยากออกไปทางกำลังดีอยู่ได๋
ต้มที่กรอบๆ ได้หนังมันน่ะหยาบ
โอ้ เนาะ
บ่แม่นนุ่มๆ นะ
โอ้
ตัวกระเป๋าเองนะ บ่มีเงินเขาถิ่มกะถิ่มแล้วเนาะ
กระเป๋าไผนะ
มันก็ทุกอย่างหั้นแหล้ว
หมดตังค์ก็ไร้ค่า
หมดตังค์ก็ไร้ค่า คนคือกันเลย บ่ได้ว่าแต่กระเป๋า
บ่มีเงินแล้วก็เราเลิกกันเถอะบ่ เธอดีเกินไปบ่วะ
ต้องไปหาขุดข่ามาจักสองสามกอพี่น้องเอ้ย
ใส่กระเป๋าพาย
แม่น มันจั่งสิมีค่า ถ้าเบิดค่าก็ต้องไปขุดเอาโลด
สิเมือหรือสินอนลอย
เขาสิโยนถิ่มกระเป๋าข่อยมีค่านะ
บ่ลอย สินอนหรือสิเมือ เอาคือบ่นอน มื้ออื่นพอดาก็มาแต่เช้า
สดเนาะ โดย แต่ว่าสุกนี่ก็เคย
เจ้าสิตื่นทันบ่ บ่ลอย
คุยหน่อยนึงเนาะ
แม่บ่ทันก็นอนโลดแหละ เอา มาพี้ มาพี้ ไปหาน้องพุ้นเร็วๆ เป็นหยัง
มันก็พังเบิด คันไปเอาเสียงลงกะผิดมัน
มันออกไปเลยๆ ได๋
พี่ บางทีก็ถ่าย
โอ้ย เบิ่งแน่ ดึงหัวนะ
ของน้องหนังมันน่ะดึง
เออ โอ้ย อยากกินนมนะเฮ้ย
เอาลูกแก้ว ใครกิน
ไปกินเอง ดำ ดำ มานี่ ดำ ดำนะฮะ
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนติดตามที่รับชมเนาะ ลุงถ่าแจ่วก็จนได้กินเลยคำหนึ่ง แจ่วบ่มา พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี